สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยบ้านแพงกับพ่อกำนนชนนลำเพลิน Official ครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ คือมาตั้งดาดฟ้าครับพี่น้อง นะวันนี้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับเป็นโอกาสดีที่ เรียนแล้วครับอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้บ้านอีหลา นะครับ เป็นทางผ่านสิไปงานพอดีพี่น้องก็เลยแวะ นะครับ แวะพาพี่น้องมาเบิ่งมา ตอนนี้ฮอดฮอดไซแล้วนะครับจังไดแล้วนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสคลิปนี้นะครับ สำหรับขอบคุณพี่น้องครับ สามหมื่น subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ถือโอกาสมาขอบคุณพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับเป็น โอกาสดีนะครับมาได้มาบ้านอีหลาพอดีนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดตามนะครับทุกการรับชมนะครับถือว่า เป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง ว่าสิมาฮอด นะครับสามหมื่น sub ก็ถือว่า ก็ถือว่าเร็วครับสำหรับนนท์ก็ถือว่า เร็วมากๆครับเพิ่งเปิดช่องได้ประมาณ สามเดือน กว่าๆครับจะเข้าสี่เดือนนะครับด้วยความรักความเมตตาของพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเฮานะครับ แล้วก็นะพลังเงียบนะครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งนำนะครับแล้วก็ ที่ลืมบ่ได้เลยพี่น้องครับโอ้ยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับอีหลาหน่อยเฮานี่แหละน้อง ถ้าบ่มีอีหลานะครับถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งก็ ยากครับ ยากมากๆครับที่จะ ช่องจะเร็วหรือว่าเติบโตเร็วขนาดนี้นะครับสำหรับนนท์ถือว่าเร็วมากนะครับพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแยงนะครับ ไปจังซี่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ บ่ว่าสิให้นนท์แล้วก็บ่ว่าสิให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแล้วก็อีหลานะครับ ก็บ่มีอีหลาก็บ่ได้เด้พี่น้องครับ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตั้งแต่พุ่นแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่บ่ได้คิดว่าสิได้มาอยู่ นะครับสาวน้อยก็ ตั้งแต่อีหลาไปเข้าฝันพุ่นล่ะพี่น้อง ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นบุญนะถือว่าเป็นบุญของนนท์อยู่นะครับที่ได้มาอยู่ มีโอกาสนะครับเฮ็ดช่อง ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็พี่น้องก็มา ติดตามนะครับ พี่น้องมาส่งเสริมมาติดตามมา สนับสนุนทั้ง ช่องนะครับทั้ง YouTube นะครับ ทุกช่องทางนะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีเนาะนะครับไปเล่นไสนะครับ โอ้ไปเล่นไสพี่น้องเฮาก็ต้อนรับดีครับ มาท่าเบิ่งอีหลาซาบลาบพี่น้อง สะออนสะออนหลายนะครับ แล้วก็มื้ออื่นนะพี่น้องในมื้ออื่นนี่ล่ะ บ้านอีหลาก็สิ อ่าตั้งศาลครับพี่น้องทำพิธี ทำพิธีตั้งศาลมื้ออื่นก็สิบ่ประมาณสามโมงเช้านี่แหละครับพี่น้อง เล่นแล้วก็ เล่นแล้วก็สิได้มาตั้งศาลครับมาร่วมพิธี โอ้คือเย็นเด้พี่น้องเย็นหนาว สามหมื่นซับแล้วนะครับเย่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 นะครับดีใจครับนี่มื้อนี้ถือว่าเป็นการมา ฉลองนะครับสามหมื่นซับนี่ถือว่าเป็นการฉลองด้วยครับพี่น้องนะถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดี นะครับ พอดีได้มาบ้านอีหลาพอดีพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี ของพี่อีหลา กับมีมื้อนี้ได้พี่น้องครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นแบบนี้แล้วก็ช่องที่จะเติบโตเร็วขนาดนี้นะครับ ขอบคุณไปถึงหัวหน้าวงครับขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณสอนุชขอบคุณผู้บริหารทุกท่านแล้วครับพี่น้องที่ให้โอกาสเนาะนะครับให้โอกาสนนท์ ได้มาอยู่ในองค์กรนะครับได้มาอยู่ในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ อบอุ่นหลายเด้พี่น้องครับครับอบอุ่นหลายทีมงานเฮาก็ เป็นกันเองครับพี่น้องฮักกันครับ ครับเป็นกำลังใจให้กัน มีหยังช่วยเหลือกันครับพี่น้องครับ มาอยู่นำกันแล้วก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันเด้พี่น้อง ดูแลซึ่งกันและกันนะพี่น้องครับ แล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมบ่ว่าสิเป็นทางหน้าเวทีนะครับบ่ว่าสิเป็นทางคลิป นะครับจั่งใดเบิ่งคลิปก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ได้นะครับเพื่อสิเป็นการสนับสนุน นะครับศิลปินนะครับสนับสนุน นะครับศิลปินที่ท่านชอบนะครับทุกท่านนะครับในองค์กรสาวน้อยเฮา นะครับ ไม่คันบ่ข้ามโฆษณาก็พอได้ค่าน้ำมกน้ำมันเด้อพี่น้อง นะครับ พี่น้องผู้อยู่ทางไกลก็จะมาเบิ่งบ่ได้นะครับก็ให้กำลังใจทาง อ่าคลิปนะครับเบิ่งคลิป เดี๋ยวทางทีมงานหรือว่าทางนนท์หรือว่า อาจสิบอกพี่น้องครับเวลา เวลายามมื้อยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงจะทำการถ่ายคลิป ก็สิเป็นนนท์ถ่ายอยู่เด้อนะครับพี่น้องก็สิเป็นนนท์ถ่ายอยู่แต่ว่าหลังหลังจากที่เขาหลังเวทีแล้วครับ หลังจากที่เขาหลังเวทีแล้วช่วงแลงๆนะครับช่วงแลงๆก็สิเป็นแอดมินนะครับ ก็สิมอบหน้าที่ให้แอดมินทำหน้าที่แทนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมยามมื้อแลงนะครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องติดตามฝากพี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่งแยง นะครับลูกเต้าลูกหลานเบิ่งแยงเด้อนะครับผม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับอยากให้พี่น้องมาเย็นหม้องนี้ สุดยอดครับ เย็น นะครับเย็นดี บรรยากาศดีดีนะครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับ จาก จากบ้านอีหลานะครับไป น่าจะประมาณ สี่สิบกว่าโลห้าสิบโลครับไปงานมื้อนี้นะครับ ได้โอกาสมาแวะนะครับมาฉลอง สามหมื่น ซับสไครบ์ นะครับนะ ให้พี่น้องติดตามให้พี่น้องซอยดันซอยแชร์ซอย ซอยชิงสุยางล่ะพี่น้องครับ ฤดูกาลนี้ให้ได้ฮอดห้าหมื่นซับเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสาธุสาธุอุ๋งอิ๋ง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 นะครับ ให้ฮอดห้าหมื่นซับเด้อพี่น้องเด้อครับซอยแชร์ซอย ดันเด้อพี่น้องครับผม ย่างไปย่างมานี่ก็ เอาบรรยากาศครับพี่น้องโอ้นะครับพี่น้อง บรรยากาศนี่แหละครับ โคตรดีครับ ถ้ามียามแบบเขา เขาเป็น เป็นหมากเหลืองๆไหมครับพี่น้อง สิงามคักเนาะ วิวธรรมชาติวิววิววิวร้อยล้านครับพี่น้องวิวร้อยล้าน หาไสบ่ได้เลยครับ หายากครับหายาก นี่มื้อนี้ก็สิคือเก่านะครับมาเรือนอีหล่าก็สิมาฝากท้องเรือนอีหล่าคือเก่า <laughs> มาฝากท้องเรือนอีหล่าคือเก่านะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่เด้อครับพี่น้องเคลียร์พื้นที่เพื่อจะ เพื่อสิให้ทันนะครับเพื่อสิให้ทันวันที่ นี่ครับปีใหม่วันที่หนึ่งที่สองเนี่ยครับพอสิขึ้นแล้วสิขึ้นบ้านแล้วนะครับ เริ่มปรับหน้าดิน เริ่มปรับหน้าดิน ทุกอย่างลงตัวครับทุกอย่างลงตัวครับ บ่ว่าสิเป็น เอ่อมื้อขึ้นนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าหมอลำนี่นะครับนี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมอลำครับ เป็นไปได้จั่งใดพี่น้องครับมีงานแล้วมีคิวแล้วนะครับ แต่ว่าคิวหลุดนี่ล่ะครับพี่น้อง คิวหลุดได้จั่งใดครับ มันเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ ยากเดะครับจ้างกันเป็นปีปีความปีแล้วนี่สิมาคิวหลุด พอดีพอดีได้มาเล่นได้มาแสดงได้มาขึ้นบ้านใหม่เรือนอีหล่าพอดีครับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับผม จากว่าคิดว่าสิได้มาบ่น้อได้ไปเล่นไกล สรุปได้มาทุกคน ได้มาทุกคนครับพี่น้อง ครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านบ่ว่าสิเป็นพลังเงียบนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกวันเด้อนะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยขอบ คุณกีฬาน้อย คุณกีฬาน้อย ทำให้มีทำให้ช่องนะครับ วันนี้ ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วครับ ถึง สามหมื่น subscribe นะครับ เย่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 นะครับนะครับฝากพี่น้องให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ติดตามไปเชียร์ตลอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ